ขอสวัสดี ดิถีวันขึ้นปีใหม่ ขอพรอวยใจ ให้ทุกคนพ้นอันตราย
สวัสดีปีขานค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้พี่ๆน้องๆในโกดังทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้โกดังเอ้ยขอให้ เออเพจ High End ของเราออเดอร์ปังๆ แบบนี้ยิ่งๆขึ้นไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปกันมา ปีนี้ปีหน้าก็ยังว่าห่วงเพื่อนทุกคน
ครับ สวัสดีครับสวัสดีปีพศสองพัน
พรใด ประเสริฐ ดีเลิศขอให้บรรดล
ห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็อยู่กับพี่เขามานานนะครับไม่รู้จะพูดอะไรมากมาย ก็ขอให้พวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีความสุขตลอดปีใหม่ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านหวังดี ไม่มีวันลืมลงได้
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ของแบ่งปัน
สวัสดีปีใหม่ปี
หกห้า
ปีหกห้าขอให้พี่ใหญ่เจ๊แพรวและน้องหมวยมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองค่ะ
แล้วก็ขอให้น้องๆแอดมินน้องๆพี่ๆแอดมินมีความสุขผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
มิตรภาพจำได้รักยิ่งใหญ่มีเพื่อนที่ดี ขอพรทั้งหลายส่งให้ทุกๆ เอฟ ซี มี
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องๆ พี่ทุกคนใหญ่เท่าเจ๊น้องหมวยและไบโอให้มีความสุขและปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะ ปีนี้ขอให้น้องๆมีความสุขและผ่านพ้น ผ่านพ้นโรคโควิดไปให้ได้ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ในยามวิกฤตปีนี้
เอ่อสวัสดีปีใหม่ครับทั้งพี่ใหญ่ทั้งเจ๊แล้วก็หมวยนะครับขอให้แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนในโกดังครับขอให้มีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
สำคัญทุกๆน้ำใจ เอฟ ซี จากเหนือและใต้
สวัสดีค่ะ สวัสดี Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง การเงินไหลมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็วันนี้ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ กินกันอย่างสนุกสนาน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมพนักงาน เจ แอนด์ ที นะครับได้เข้ามาร่วมงานที่โกดังพี่ใหญ่พี่แพรวนะครับ อ่าพี่ๆแอดมินที่นี่น่ารักทุกคนนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีและร่วมมือกับ เจ แอนด์ ที เป็นอย่างดีครับผมขอบคุณครับ
ตลอดหกปีตลอดปีตลอดไป
Action.
สวัสดีครับ
สวัสดีสุขสันต์ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนูขออวยพรเราสองคนขออวยพรให้พี่ใหญ่กับพี่แพรวแล้วก็พี่ๆน้องๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ มีความสุขมากๆร่ำรวยเฮงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอสวัสดี
สวัสดีค่ะ
หนูไฮนะคะ เป็นตัวแทนแอดมินแผนกแพ็คนะคะ วัน วันนี้ก็จะมาอวยพรให้พี่ๆน้องๆ แล้วก็ทุกๆคนในบริษัทดากอนอินซัพพลายจำกัดนะคะ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงวันปีใหม่แล้ว ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยในวันที่ออกเดินทาง แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ออน พี่เกดพี่อุ้ยนะคะ ในบริษัทดากอนการพิมพ์นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเฮงๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พรใดประเสริฐดีเลิศขอให้บันดล สิ่งดีเข้ามาเกิดผล อยู่ดีทุกคนโควิดห่างไกล สองห้าหกสามในยามวิกฤตปีนี้ ขอบคุณทุกท่านหวังดี ไม่มีวันลืมลงได้
สวัสดีครับ ผมเป็นทีมแพ็คผู้ชายนะครับ ก็มีคำอวยพรจะมามอบให้กับเจ๊กับพี่ใหญ่กับหมวยนะครับ ก็ มีกรมาฝากเล็กเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ มอบสิ่งดีปีเปรมเกษมสมัย กิจก้าวไกลสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสกสรรบันดาลดล พรมงคลให้พร้อมพรั่งยั่งยืนนาน สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอพรทั้งหลาย ส่งให้ทุกๆ เอฟ
ไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เอ่อผมผมเพิ่งมาทำงานใหม่นะครับ ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องบอกผมได้นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พวกพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆนะครับ ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีนี้ก็ ปีแรกที่ มีผู้คนกินกันเยอะขนาดนี้นะครับ ผมก็แนะนำตัวแทนดากอนนะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวัง ดังปรารถนานะฮะ แล้วก็ ถ้าคืนนี้ผมได้รางวัลชนะเลิศ ผมจะลำวงสามรอบให้ดู <laughs> ตามสัญญาครับถ้าผมได้
อ้ายบอกเจ้าให้ร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ
วันนี้พวกเราขอมาอวยพรเนื่องด้วยในวันปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ขอให้พี่แพรวพี่ใหญ่น้องหมวยแล้วก็น้องไบโอ และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ทรมานปานว่า
ขอบคุณมากครับ
ถูกดึงใจออกมา อ้ายได้ทำหน้าที่ ลูกผู้ชายที่เขาว่า แต่เป็นหยังต้องเสียน้ำตา ง่ายๆให้เจ้าจั่งซี้ คันน้องรออ้ายได้ อ้ายสัญญาสิเฮ็ดโตให้ดี สิดูแลให้สมกับที่อ้ายเคยสัญญา โอ้โอ้โอ้สิอยู่กันจนแก่เฒ่าตาย ให้ฟังคำอ้ายที่เว้าให้ดี ต่อให้เวลาผ่านไปจักปี สิมีแต่เจ้า ที่เคยเฮ็ดอิหยังพลาดไป ที่เฮ็ดให้เจ้าเสียน้ำตา คันกลับไปก็รู้เจ้าของดอกว่า ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าส่ำฟ้า ถ้าอ้ายแน่นะบ่จากปี อ้ายได้ทำหน้าที่ ลูกผู้ชายที่ เขาว่า แต่เป็นหยังต้องเสียน้ำตา ยังไงเจ้าจั่งซี้ คันน้องรออ้ายได้ อ้ายสัญญาสิเฮ็ดโตให้ดี สิดูแลให้สมกับที่อ้ายเคยสัญญา โอ้โอ้โอ้สิอยู่กันจนแก่เฒ่าตาย ให้ฟังคำอ้ายที่เว้าให้ดี ต่อให้เวลาผ่านไปจักปี สิมีแต่เจ้า ที่เคยเฮ็ดอิหยังพลาดไป ที่เฮ็ดให้เจ้าเสียน้ำตา คันกลับไปก็รู้เจ้าของดอกว่า ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าส่ำฟ้า ถ้าอ้ายแน่นะบ่จากปี โอ้ โอ้